ที วี Pool Live.
ทีวีพูล Top ไฟว์ แหมแหมแหมสำหรับความดังของดาราชายในบ้านเราที่มีกระแสโด่งดังไกลถึงต่างแดน มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะมีดาราชายคนไหนกันบ้างที่ติดอันดับ Top ไฟว์ ไปชมกันเลย อันดับที่ ห้า ป้อง ณวัฒน์พระเอกหนุ่มชื่อดังที่บินลัดฟ้าไกลถึงแดนมังกร เพื่อโปรโมทละครไทยเรื่องแรกในชีวิต อันดับที่ สี่ บี้ สุกฤษฎิ์นักร้องจากบ้านเดอะสตาร์ที่มีผลงานโด่งดังถึงเมืองจีนเลยล่ะค่ะ อันดับที่ สาม หนุ่มไมค์ พิรัชต์ดาราหนุ่มหน้าหวานที่ทำเอาสาวแดนมังกรติดหนึบเลยล่ะค่ะ อันดับที่ สอง บี้ทันสภาค นักร้องลูกครึ่งหน้าตี๋ที่มากความสามารถจนโด่งดังไปถึงแดนกิมจิ อันดับที่ หนึ่ง ต้องยกให้เขาคนนี้เลยค่ะ นิชคุณ นักร้องหนุ่มมากความสามารถที่ติดอันดับวงบอยแบนด์ของเกาหลีเลยล่ะค่ะ
พี่บีค่ะ เพราะว่าหนูดูเพื่อนรักเพื่อนร้าย <laughs> หนูก็เห็นพี่บี
พี่นิชคุณครับที่เลือกเพราะว่าพี่เขาหล่อครับแล้วก็เขาเก่งด้วยมีความสามารถเต้นเก่งร้องเพลงก็เพราะแล้วก็พูดภาษาเกาหลีได้ด้วย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชม เหล่าหนุ่มๆเหล่านี้ต่างก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ แถมยังมีงานรุมเยอะขนาดนี้ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจ้เป็นห่วงเป็นห่วงค่ะ